長期にわたるパートナーとして、お互いのことは十分に知っているとは思うけど。どれどれ、誰から捕まえようかしら。計画はある。風、荒波のごとし。
ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน S S C O นะครับผม วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแจกโค้ดแล้วก็จะบอก tier ตัวละครแล้วก็บอกถึง Scarlet นะครับ แล้วก็ เอ่อถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ตอนนี้ควรจัดทีมยังไงถึงจะแบบว่าเล่นแบบ end game ได้เลย สามารถผ่านทุกคอนเทนต์ได้แน่นอนนะครับ อ่าใส่โค้ดกดตรงซ้ายบนเลยนะครับ นี่ป้อนโค้ดเลยครับ ใส่ตรงนี้ได้เลย อ่าโค้ดหมีจะพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Art c h e c o มีเสียงภาคญี่ปุ่นนะครับ รองรับภาษาไทยนะครับ cross platform เล่นได้บนทั้งคอมและมือถือเลยนะครับ มือถือสเปคต่ำก็เล่นได้นะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเลยแล้วกันนะครับ ตัวละครที่ตอนนี้ควรจะเปิด เดี๋ยวมีแบบแนะนำแบบ ห้า ตัวเลยนะ เล่นแบบสบายๆเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เอ่อกำลังจะมาเล่นนะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำแพ็กเกจต่างๆที่คุ้มตอนนี้นะครับ ก็เริ่มมาเนี่ยหมีแนะนำเลยครับ ให้เติมฟีด้าเลยครับ เพราะว่าฟีด้าจะเป็นตัวละครที่ฮิวดีสุดในเกมนะครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตขึ้น tier ให้ดูสักนิดนึงก่อนนะครับ ก็ในราคา สามสิบเก้า บาทเองนะครับ ซึ่งเอ่อตัวนางนี่โอ้โหคุ้มเกินราคานะ เป็นตัวละครที่ฮิวและ sup ทำให้ปาร์ตี้ตายยากที่สุดในเกมนะครับ ก็อย่าลืมเอ่อถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็แนะนำซื้อดีกว่าครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนแพ็กเกจต่างๆนะครับ ก็จะมีในส่วนการเติมคุ้มที่ สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆควรจะซื้อนะครับ ถ้าเกิดสำหรับผู้เล่นใหม่ก็มันก็คุ้มมากนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นในส่วนเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นก็คือ ก็มีเวลาจำกัดอยู่ที่ ห้า วันกับ สิบสาม ชั่วโมง เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องถามแล้ว Black Friday ยังไงก็คุ้มมากอยู่แล้วครับ เห็นไหมซื้อไปก็จะเป็นพวกในในส่วนได้ flashback ต่างๆนะครับ นี่มีโปรโมชั่นมากมายที่เออคุ้มถึง หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ และตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เพิ่งมาเล่นหรือว่ายังไม่เคยเติมก็จะมีในส่วนการเติมคูณสองนะครับ ก็สามารถจัดได้เลยครับ อย่างเช่น สามพันเก้าร้อย อย่างเงี้ยเพื่อนๆเติมไปเห็นไหมก็จะรับ สอง เท่าทันทีเลยก็คือ หกร้อยบวกหกร้อย เลยนะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วน Seed Pass นะครับ อันนี้ก็คือเติมก็คือแพ็ครายเดือนนั่นแหละ อ่า อันนี้มันก็คุ้มอยู่แล้วสำหรับผู้เล่นที่เล่นระยะยาว แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้น อ่าต่อไปนะครับ มีขออนุญาตแนะนำแพ็คถ้าเกิดเพื่อนๆเติมแพ็คพวกนี้ผ่าน พี ซี อย่างเช่น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมครับ ก็จะเหลือที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง ก็จะได้ตั๋วสุ่มทั้งหมดเลย ห้าสิบ ใบ ก็ถือว่าราคาค่อนข้างตอบโจทย์มากนะครับ ต่อไปในส่วนการเปิดตู้ตอนรอบนี้นะครับ มีขออนุญาตแนะนำนะครับว่าเอ่อตู้ไหนควรเปิดนะครับ ตอนนี้อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ก็คือ Scarlet นั่นเองนะครับแต่หมีลองเปิดแล้วมันไม่ออกนะ เดี๋ยวหมีอาจจะต้องทดลองเล่นให้ดูสักนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น tier ให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้สกาเลตก็จะจัดอยู่ที่เป็นตัว tier S นะครับในตำแหน่ง damage dealer ก็คือ damage แรงต้นๆของเกมนี้นะครับก็อันนี้ไม่ต้องคิดเลยว่าเราก็ควรจะต้องเปิดนางอย่างแน่นอนนะครับก็มีขออนุญาต spoil สักนิดนึงว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีตู้ของไซลอสมาแล้วนะครับตู้ไซลอสก็คือตัวตัวนี้นะครับมีมีอยู่เนี่ย ไซลอสทำหน้าที่อะไรเป็นตัวเบรกเกาะบอสที่ดีที่สุดในเกมแล้วก็เป็นตัวตีเป้าเดี่ยวที่แรงต้นๆของเกมนะครับแต่ว่าหน้าที่ของไซลอสหลักๆก็คือมาเบรกเกาะบอสนั่นแหละ อย่าลืมเติมเงินสามสิบเก้าบาทด้วยนะครับเนี่ยมันจะมีน้องขายอยู่ฟูเฟด้าถ้าเกิดเฟด้ามาเนี่ยเราเออปาร์ตี้เราจะตายยากมากครับอันนี้จำเป็นต้องมีนะครับ อ่ะต่อไปเราควรเปิดตู้ไหนต่อใช่ไหมครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนสกาเลตนะครับก็จะมีตู้การ์ดความทรงจำของเขาด้วยนะครับก็อย่าลืมเปิดตัวเสร็จก็อย่าลืมมาเปิดการ์ดด้วยนะครับอ่ะต่อไปอีกตัวละครหนึ่งนะครับก็คือน้องริวเซนะครับน้องริวเซอยู่ในตำแหน่ง Survivor นะครับก็เป็นตัว tier S นะครับก็ควรจะต้องเปิดให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดถามหมีให้มาเปิดสกาเลตก่อนได้สกาเลตเสร็จก็เอาริวเซต่อประมาณนี้นะครับ อ่าโดยการจัดทีมนะครับของของเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเอ่อเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่านะครับก็เพื่อนๆควรจะจัดก็คือมี damage แล้วก็คือมีแทงแล้วก็มี heal ถูกไหมครับก็หมีก็จะจัดประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้แนะนำนะอย่างที่หมีบอกเติมสามสิบเก้าบาทเนี่ยมันก็จะได้ส่วนเฟด้าถูกไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นเก่าได้เฉินหญิงก็เอาเฉินอิงหญิงมาครับเพราะว่าเฉินหญิงนี่เป็นตัวละครยิงโดรนตัวบนอากาศที่ดีที่สุดในเกมนะครับต่อไปถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆเปิดได้ลอเรนเนี่ยก็ลอเรนมาเพราะว่าลอเรนสามารถเอ่อเปลี่ยนโหมดการโจมตีแล้วก็เราก็ป้องกันได้อยู่ที่สถานการณ์นะครับแล้วก็ต่อไปในส่วนไซลอสอันนี้หมีจะบอกใบ้ว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีตู้ของเขานะครับก็ควรจะมีไซลอสด้วยเอาไว้ combo เปลี่ยนสลับตอนที่เจอบอสเพราะว่าบอสหลังๆเกมนี้เกาะมันค่อนข้างหนานะครับแล้วก็เบโกเนียนี่ก็ได้จากการเติมเงินอยู่แล้วเนี่ยมีก็มาลงแค่นี้แล้วก็แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เปิดได้สกาเลตกับริวเซมาด้วยอย่างเงี้ยก็โอ้โหทีมมันก็ยิ่งแกร่งกว่าเดิมถูกไหมครับการจัดทีมก็มีอยู่แค่นี้เองหลักๆอ่ะต่อไปเป็นในส่วนอีเวนต์ของสกาเลตนะครับสารแห่งฤดูใบไม้ผลิตรงขวาบนนะครับเพื่อนๆกดเข้ามาได้เลยซึ่งก็จะมีของรางวัลแจกมากมายนะครับเพื่อนๆสามารถกดคำว่าเขตธุรกิจตรงกลางล่างลงไปได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอีเวนต์แบบเออคล้ายๆหมากกระดานนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนจอไปก่อนครับเสร็จแล้วก็กดลูกเต๋า อ่าแล้วมันก็จะทอยนะครับอ่ามันก็จะแบบมีอีเวนต์ต่างๆนะครับ เพื่อนๆสามารถอ่านได้นะครับเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีเสียงพากย์ เอ่อค่อนข้างทำมาดีมากนะครับ
安心して任せて。
นี่ถ้าเกิดเป็นเป็นรูปดาบเราก็ต้องเข้าไปต่อสู้นะครับเราก็เข้าไปซึ่งตรงนี้เราจะได้ test สกาเลต ฟรีเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ดูว่า damage โอ้ยสกาเลตเจ๋งจริงหรือเปล่า อันนี้เขาก็จะสอนการเล่นครับว่าเราควรจะต้องแบบ mark จุดยังไงให้มันเอ่อคุมที่สุดนะครับประมาณนี้
計画はある。
นี่ตัวสกาเลตจะมีการโจมตีเดี่ยวนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าสมมติระยะมันไม่ถึงก็ให้เพื่อนๆขับขับเดินมาก่อนก็ได้ครับ
私もやる。
อ่าขับเดินมาก่อนแล้วค่อยกดโจมตีกลุ่มครับ ก็จะได้ดีก็มันก็จะไกลกว่า นี่ครับสกาเลตโอ้โหโหอย่างเท่เลย สาวเท่สาวเท่นะครับ มันจะเจอดงระเบิดยังไงก็ไม่มีใครหยุดยั้งนางได้นะครับ โอ้โห นี่เจอปืนคู่เข้าไปครับ โอ้โห เป็นไง สาว นี่นางจะนางจะเอาไอ้นี่ปั่นนะครับ เอ่อมอเตอร์ไซค์คู่ใจของนางนะครับ อ่าแล้วก็ไม่ได้ส่วนอีเวนต์เพื่อนๆสามารถเข้าร้านไปแลกของรางวัลต่างๆได้นะเห็นไหมก็จะมีของรางวัลมากมายนะครับ หาต่อไปเป็นในส่วนระบบเขาวงกต Nexus นะครับ กดตรงขวากลางนะครับ อ่าพอเราเข้ามาเห็นไหมครับ มันก็จะมีให้เราเลือก buff ต่างๆเงี้ยป้องกันโจมตีชำนาญอันนี้แล้วแต่ตัวเราเลยครับ แต่ถ้าไม่มีมีเลือกโจมตีนะ อ่าคะแนน skill นะครับ
これは何ですか？
แล้วก็ เราสามารถกดเล่นเนื้อเรื่องหรือข้ามเลยก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆอ่าเริ่มมาทะแล้ว
なんだか変な感じがします。
ตอนแรกมันจะมีให้เราเลือกตัวละครเป็นเป็นตัว main อันนี้หมีเลือกเฉินอิงนะครับ เพราะว่าตัวเฉินอิงนี่สามารถแบบโจมตีบนฟ้าได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่เห็นไหมครับพอผ่านมามันก็จะมีระบบให้เราเลือก buff เอาโจมตีชำนาญป้องกันนะครับ
体調は悪くないみたいですね。
ลุยเลย เพื่อนๆเห็นคำว่าเลขสามไหมครับ มันก็จะแบบเป็น wave wave ไปอ่ะ wave หนึ่ง wave สอง wave สามไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเส้นทางวนกดเส้นทางลัดนะครับ ก็ให้เราสามารถให้เราเลือกได้ว่าเราอยากจะไปทิศทางไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้หมีก็อยู่ stage สามแล้วอ่ะเขาจะให้เราลงตัวนะครับ เอ่อจัดทีม auto เลยก็ได้ครับ น่าจะผ่านอยู่แล้ว อ่านี่ก็เป็นการระบบการเล่นนะครับ เพื่อนๆสามารถสวิตช์ตัวได้นะ ถ้าเกิดตัวไหนที่แบบลงไปแล้วเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ work ว่ะ ลงไปแล้วเสียเปรียบ อ๋อจริงๆ ระบบที่หมีลงตอนนี้ก็คือ perfect แล้วนะ ใช้คำว่า perfect เลยนะครับ สบายเลยมาลุย
この光景、
ก็จะมีตัว heal อย่างเฟร่านะครับ
何度見た。
แล้วก็ไซลอสก็โจมตีค่อนข้างหนักอยู่แล้ว
我が目に触れ、
แล้วในส่วนเฉินอิงก็สามารถยิงบนฟ้าแรงมากนะครับนางจะสร้างโดรนมายิงแรงมาก
光を残し、影をとどめよ。
เดี๋ยวโดมีรอก่อนให้มาก่อน
アッチレランド。
เห็นไหมเนี่ยส่วนใหญ่บอสมันจะมีเกาะมาแบบนี้ครับ เราก็ต้องเอาไซลอสตี มันก็จะพังเกาะหุยจ้านี่ครับ โอ้โหไซลอสฟาดแรงมากครับ ฟาดทีเดียวเกาะแตกตายเลยเห็นไหม ไซลอสจำเป็นต้องมีนะครับ
形をとどめ。
ก็อย่าลืมตู้ใหม่เร็วๆนี้ที่จะมาเพื่อนๆก็อย่าลืมเก็บเพชรไปรอเปิดเขาด้วยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ฟาดทียังกับพี่คาว Final เจ็ดเลยนะ ไม่ได้เลยดาบใหญ่เหมือนกัน เห็นไหมครับ การต่อสู้ของเกมนี้มันก็จะเป็นแบบทีละ wave ไปอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวมีให้ดู
光を残し。はい、
เชสเฉินอิงให้ดูนะครับ
準備。目標が指定場所に到着しました。
ฟลิปนี่เดี๋ยวดูโดนนางตีแรงมากครับโดนนางนี่แบบโอ้โหแบกได้ทุกอย่างอ่ะโดนนางดีมาก
フレッシュに。光の下で相まみえ。
形をとどめ、
<laughs> อย่าเห็นไหมโดนของนางต่อยทีเดียวหายหมดครับมากี่ตัวก็ตาย เพราะนั้นแล้วตัวเฉินอิงถ้ามีได้จะดีมากเลยครับ
アッチレランド、
มาเลยครับ
我が目に
โอ้โหวันนี้ไม่ต้องถึงมีมือพี่ไซรอสแล้วมั้งพี่ไซรอสฟันไม่กี่ทีก็ตายแล้ว
光を残し、影をとどめ、死生命、
นี่เพ่งดาบโอ้ชิงโอ้โห
死中生あり。
แค่ยกดาบก็ตายละไอ้กันนี้
形をとどめ、像と化す。
อันนี้จะเปลี่ยนโหมดเป็นป้องกันไม่ต้องครับเราตอนนี้เราได้เปรียบก็โจมตีไปดีกว่าครับ ไซรอสจัดการหน่อยเพื่อนเอาช่วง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 โอ้โหเป็นไงหายครึ่งหลอดเจอไซรอสฟาดเข้าไป
死中生あり。
ของดีเลยนะครับไม่มีไม่ได้นะไซรอสตัวนี้ไม่ได้เลย โอ้โหแบบเห็นไหมจัดตามทีมตามที่หมีบอกผ่านทุกคอนเทนต์ได้ง่ายๆแบบสบายๆเลยครับ อ่าต่อไปเป็นในส่วนระบบอัพตัวละครที่ทำให้เพื่อนๆสามารถผ่านดันง่ายนะครับก็คำว่าเพิ่มแรงเลยเพื่อนๆเห็นตรงซ้ายกลางไหมครับเห็นไหมมันก็จะมีในส่วน เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเห็นป่ะมันก็จะมีบอกเฮ้ยเราต้องต้องหาของตามต่างๆตรงนี้เห็นไหมครับเราก็กดคำว่าแลกเออร้านค้าแลกเปลี่ยนแล้วก็สามารถแลกได้เลยครับจุ๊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 บ นี่เรามีห้า ห้าอันแล้วเห็นไหมครับต่อไปเป็นในส่วนคานหินสามอันเราก็สามารถกดคำว่าแลกแล้วก็แลกเลยครับสามอันแวบนี่ อัพพลังเป็น เอส สาม อ้าวไม่ได้ครับเพราะว่าเราติดเลเวลเห็นป่ะอันนี้หมีต้องไปเล่นให้ถึงเลเวลสิบหกก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีระบบส่วน skill ต่อสู้ครับแต่ว่าเพื่อนๆจะอัพเนี่ยหมีแนะนำว่าให้เลือกตัวอัพ ให้เลือกตัวอัพนะเป็นไปได้ก็ตัวที่หมีแนะนำเป็นตัว tier ทั้งหลายนะเอาเอาแต่พวกนั้นก็พอครับ เพราะว่าตัวพวกนั้นเราต้องใช้ทุกคอนเทนต์อยู่แล้วถูกไหมครับก็ตัวที่อัพก็อย่างเช่นเนี่ยเอ่อลอเรนไซลอส เฉินอิง แล้วก็เออเป็นในส่วนเฟด้าพวกนี้อัพเต็มเลยครับแล้วก็ใครอีกที่เราควรจะอัพศักยภาพเล่นยาวๆเลยก็แน่นอนครับใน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 นาทีนี้ก็ต้องเป็นสกาเลตแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นในส่วนน้องริวเซนะครับพวกนี้ได้มาอัพเต็มไปเลยครับแบบไม่ต้องแบบแบบไม่ต้องคิดเลยนะ อัพอะไรบ้างก็เป็นในส่วน skill ต่างๆครับขึ้นอะไรขึ้นมาอัพได้อัพเลยครับเพราะว่ามันก็จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นจะทำให้เราผ่านด่านง่ายขึ้นนะครับต่อไปเป็นส่วน Ultimate Core ก็ตามนี้เลยครับเนี่ยเราก็ต้องหา core มาปลดนะครับส่วนใหญ่มันก็คือการหาตัวซ้ำมาปลด เราต้องเปิดอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นเฉินอิงตรงนี้หมีก็ต้องหาเฉินอิงให้ได้ประมาณนี้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ash Echo นะครับก็จะมีในส่วนลูกเล่นปฏิกิริยาธาตุเช่นธาตุไฟฟ้าลงพื้นน้ำเนี่ยมันก็ทำให้ติดเออสตันได้นะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ช่วยการต่อสู้ต่างๆเช่นมีพัดลมก็คือตัวเกมมันไม่ได้แบบว่าเดินเข้าไปตีอย่างเดียวมันก็จะมีลูกเล่นการใช้ไหวพริบอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เกมเนี่ยค่อนข้างจะมีโหมดให้เล่นหลากหลายไม่เบื่อแน่นอนนะครับอย่างเช่นอย่างเช่นที่หมีบอกเห็นปะนี่เราเราก็สามารถไปเล่นนะครับนี่เนื้อเรื่องหลักได้เห็นไหมครับ นี่มีทัวร์มีร่อนก็สามารถไปได้นะครับแล้วก็ในส่วนฐานข้อมูลเห็นไหมมีอะไรให้เราเล่นเยอะครับนักพากย์เห็นไหมบางทีเราไม่รู้ไปทำอะไรก็มาฟังนักพากย์ก็ได้เออ แล้วนักพากย์เกมนี้นี่คนดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เกมเนี่ยสามารถเล่นแบบเออถ้าบางด่านตึงๆก็เล่นมือก็ได้ ถ้าบางด่านที่เราแบบฟาร์มผ่านก็เล่นไปกดในส่วนระบบ auto ก็ได้ถูกไหมครับ แล้วเราก็สามารถสร้าง beta ตัวละครที่เราชอบเนี่ยสามารถเล่นได้ แต่ว่าไอตัวที่หมีแนะนำไปเนี่ยมันคือตัวละครที่ทำให้เพื่อนๆผ่านง่ายถูกไหมเพราะว่าบางคนอาจจะแบบเอออยากเล่นให้สนุกเขาไม่อยากเครียดไงใช่ไหมหมีก็เลยแนะนำแบบตัวละครที่เล่นง่ายๆประมาณนี้นะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นบ้างสามารถกดดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
させないでちょうだい。